ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟุตบอลรันเนอร์ วันนี้เรามีข้อมูลบทสรุปของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ปิดฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าทีมที่ได้แชมป์ในฤดูกาลที่ผ่านมาก็คือทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ดูโควต้าต่างๆในการลงเล่นในศึกของฟุตบอลยุโรป แล้วก็บทสรุปของทีมที่ตกชั้นไปในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ซึ่งนัดสุดท้ายมีการลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็อย่างสนุกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลที่เปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไป สอง ประตูต่อศูนย์ ส่งผลให้ลิเวอร์พูลคว้าอันดับ สาม การันตีไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า ขณะที่เชลซีนั้นถึงแม้ว่าจะแพ้แอสตันวิลล่า หนึ่ง ประตูต่อ สอง แต่ก็ยังเพียงพอในการจบอันดับ สี่ ได้ไปเล่นในถ้วยใหญ่ของยุโรปเช่นกัน ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ที่อกหักพ่ายต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์ สอง ประตูต่อ สี่ ทำให้จิ้งจอกสยามจบอันดับที่ ห้า ได้สิทธิ์ไปเล่นในยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มโดยอัตโนมัติ ขณะที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดที่เปิดบ้านถล่มเซาท์แฮมป์ตันไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ ก็คว้าอันดับ หก ได้สิทธิ์ไปเล่นยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกัน ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่คว้าชัยเหนือเลสเตอร์ซิตี้ก็ส่งผลให้พวกเขาจบอันดับ เจ็ด ได้สิทธิ์ไปเล่นในถ้วยใหม่ของยุโรปที่จะเริ่มจัดการแข่งขันครั้งแรกในฤดูกาลหน้าอย่างยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกโดยจะต้องลงเตะในรอบเพลย์ออฟก่อน ก็ต้องรอดูว่าถ้วยใหม่ของยูโรฟ่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับไปดูบทสรุปพรีเมียร์ลีกกันเลยครับ ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ แชมป์นั้นตกเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ รองแชมป์เป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นถ้วยใหญ่ของยุโรป สี่ ทีมที่ได้ไปนั้นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล และเชลซี ส่วนถ้วยรองลงมาก็คือยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มแบบอัตโนมัติมี สอง ทีมก็คือจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้และเวสต์แฮมยูไนเต็ด ส่วนถ้วยใหม่ของยุโรปก็คือยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพลย์ออฟตกเป็นของทีมอันดับ เจ็ด อย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ สำหรับ สาม ทีมที่ตกชั้นนั้นก็คือฟูลแลม เวสต์บรอมวิชอัลเบียน และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ส่วนดาวซัลโวนั้นตกเป็นของแฮร์รี่เคนซัดไปถึง ยี่สิบสาม ประตูพร้อมกับพ่วงตำแหน่งจอมแอสซิสต์ซึ่งแอสซิสต์ไปถึง สิบสี่ ครั้ง ทางด้านผู้รักษาประตูที่ได้ตำแหน่งถุงมือทองคำนั้นตกเป็นของอเดซอน ผู้รักษาประตูทีมแชมป์อย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เก็บคลีนชีทได้ถึง สิบเก้า นัด ฤดูกาลหน้าก็มาลุ้นกันว่าทีมบิ๊กโฟร์ จะเปลี่ยนหน้าหรือเปล่า แล้วก็ทีมที่ได้แชมป์จะมีการเปลี่ยนแปลงจากแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือไม่ เพราะว่าแข็งแกร่งซะเหลือเกิน แต่ฤดูกาลหน้าจะไม่มีศูนย์หน้าดาวซัลโวอย่างกูนาเกโรที่ไม่ต่อสัญญากับทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้และคาดว่าจะย้ายไปร่วมทัพกับบาร์เซโลนาต้องรอดูช่วงซัมเมอร์นะครับว่าทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกจะมีการเสริมทัพมากน้อยเพียงใดลุ้นกันต่อไปในฤดูกาลหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปนี้ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ